โอเคแล้ว ไม่ต้องใส่เค็มมาก ลูกไม่ใหญ่นะ สับปะรดลูกเล็กๆไม่ใหญ่ เห็นชัดไหมทุกคน สับปะรด เหยาะน้ำปลาลงไป เดี๋ยวเราก็มาชิมดูว่าน้ำปลาพอหรือเปล่านะคะ เหยาะน้ำปลาลงไป เดี๋ยวเราก็มาชิมดูว่าน้ำปลาพอหรือเปล่านะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้นี่ได้เสาวรสมานะคะ เสาวรส สวัสดีทุกคน วันนี้นี่ได้เสาวรสมานะคะ เสาวรส วิตามินซีสูงเลยแหละค่ะทุกคน ลูกไม่ใหญ่นะ สับปะรดลูกเล็กๆไม่ใหญ่ มีสีม่วงกับ หมายถึงว่าเปลือกเขานะ เปลือกเขาจะสีม่วงกับเปลือกเขาจะสีเหลืองนะคะ เวลาสุกนะทุกคน หมดชามเลยแล้วกัน เพื่อนมองไม่ชัดเนาะ เปรี้ยว <laughs> มีรสเปรี้ยวนิดๆเดี๋ยวน้ำปลาอีกนิด เดี๋ยวเราก็จะมาชิมสวรสกันนะจ๊ะ วันนี้ได้สวรสมา ประมาณ3ลูกนะคะทุกคน แกะออกแล้วนะคะ ได้ในลูกไม่ใหญ่นะ สวรสลูกเล็กๆไม่ใหญ่ ผลไม้ตามฤดูกาล ลูกไม่ใหญ่นะ สับปะรดลูกเล็กๆไม่ใหญ่ มีสีม่วงกับ หมายถึงว่าเปลือกเขานะ เปลือกเขาจะสีม่วงกับเปลือกเขาจะสีเหลืองนะคะ เวลาสุกนะทุกคน อันนี้ลูกเขาจะเป็นสีเหลืองเนาะ เขาจะมีสองรส สองแบบแบบนี้ ผลไม้ตามฤดูกาล เหยาะน้ำปลาลงไปเดี๋ยวเราก็มาชิมดูว่าน้ำปลาพอหรือเปล่านะคะ ไม่นิดหรอกค่ะทุกคนเปรี้ยวเยอะอยู่ นี่3 ลูกนะคะทุกคน เป็นลูกเล็กๆทำให้ ผลไม้ตามฤดูกาล เห็นชัดไหมทุกคน สับปะรดมีสีม่วงกับ หมายถึงว่าเปลือกเขานะเปลือกเขาจะสีม่วงกับเปลือกเขาจะสีเหลืองนะคะเวลาสุกนะทุกคน ไม่นิดหรอกค่ะทุกคนเปรี้ยวเยอะอยู่ นี่3 ลูกนะคะทุกคน เป็นลูกเล็กๆทำเดี๋ยวเราก็จะมาชิมสับปะรดกันนะจ๊ะ วันนี้ได้สับปะรดมา ประมาณ3 ลูกนะคะทุกคน แกะออกแล้วนะคะได้ หมดชามเลยแล้วกัน ไม่นิดหรอกค่ะทุกคนเปรี้ยวเยอะอยู่ นี่3 ลูกนะคะทุกคน เป็นลูกเล็กๆทำมีสีม่วงกับ หมายถึงว่าเปลือกเขานะเปลือกเขาจะสีม่วงกับเปลือกเขาจะสีเหลืองนะคะเวลาสุกนะทุกคน เปรี้ยว <laughs> มีรสเปรี้ยวนิดๆเดี๋ยวน้ำปลาอีกนิด หมดชามเลยแล้วกัน เพื่อนมองไม่ชัดเนาะ ลูกไม่ใหญ่นะสับปะรดลูกเล็กๆไม่ใหญ่ ผลไม้ตามฤดูกาล อันนี้ลูกเขาจะเป็นสีเหลืองเนาะ เขาจะมีสองรส สองแบบแบบนี้ ผลไม้ตามฤดูกาล เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยใช่ไหมทุกคนแซ่บ เขาจะเป็นเมล็ดแบบนี้ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาชิมสวรสกันนะจ๊ะ วันนี้ได้สวรสมา ประมาณ3ลูกนะคะทุกคน แกะออกแล้วนะคะได้หนึ่ง แซ่บมาก เดี๋ยวเราก็จะมาชิมสวรสกันนะจ๊ะ วันนี้ได้สวรสมา ประมาณ3ลูกนะคะทุกคน แกะออกแล้วนะคะได้หนึ่ง เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยใช่ไหมทุกคนแซ่บ เนื้อมันนิดหนึ่งนะคะเป็นลูกเล็กค่ะทุกคน เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ หยอดน้ำปลาลงไปเลยจุ๊บๆใส่ลงไปนิดนึงนะคะ สวัสดีทุกคนวันนี้นี่ได้เสาวรสมานะคะ เสาวรส เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยใช่ไหมทุกคนแซ่บ วิตามินซีสูงเลยแหละค่ะทุกคน อันนี้ลูกเขาจะเป็นสีเหลืองเนาะ เขาจะมีสองรส สองแบบแบบนี้ เขาจะเป็นเมล็ดแบบนี้ทุกคน เนื้อมันนิดหนึ่งนะคะเป็นลูกเล็กค่ะทุกคน เราก็จะใส่น้ำปลานะคะ หยอดน้ำปลาลงไปเลยจุ๊บๆใส่ลงไปนิดนึงนะคะ เขาจะเป็นเมล็ดแบบนี้ทุกคน เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยใช่ไหมทุกคนแซ่บ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมสวรสกันนะจ๊ะ วันนี้ได้สวรสมา ประมาณ3ลูกนะคะทุกคน แกะออกแล้วนะคะได้หนึ่ง หมดชามเลยแล้วกัน วิตามินซีสูงเลยแหละค่ะทุกคน เหยาะน้ำปลาลงไป เดี๋ยวเราก็มาชิมดูว่าน้ำปลาพอหรือเปล่านะคะ เห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยใช่ไหมทุกคน แซ่บ วิตามินซีสูงเลยแหละค่ะทุกคน เพื่อนมองไม่ชัดเนาะ เขาจะเป็นเมล็ดแบบนี้ทุกคน แซ่บมาก ไม่นิดหรอกค่ะทุกคน เปรี้ยวเยอะอยู่ นี่3 ลูกนะคะทุกคน เป็นลูกเล็กๆทำไม่